ว่า ตอนนี้นักแสดงของเราพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมความน่ารักสดใส จากนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองในบทเพลงหนอนผีเสื้อได้เลยค่ะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เราก็ได้เห็นตัวหนอนที่เติบโตเป็นผีเสื้อแล้วนะคะ ตอนนี้คนเก่งพนมมือไว้ระหว่างอกก่อนนะ ก้มศีรษะลงช้าๆ เงยหน้าขึ้นพร้อมกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราจะชิดแถวถ่ายรูปนะคะ เด็กๆเดินมาชิดกันเลย ขอคุณครูช่วยจัดแถวให้กับเด็กๆด้วยนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองนะคะ เพลงนี้เราก็ได้เรียนรู้ตั้งแต่การเป็นหนอนและกลายเป็นผีเสื้อที่ตัวโตเต็มวัยนะคะ เปรียบเหมือนเด็กๆเลยค่ะ ตอนเล็กๆก็ยังไม่มีความรู้อะไรมาก พัฒนาการด้านต่างๆก็ยังไม่เต็มที่ เราก็จะค่อยๆคอยสอน เพื่อให้เขามีพัฒนาการทุกด้านให้เป็นไปตามวัยนั่นเองค่ะ ตอนนี้เด็กส่งยิ้มให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือยังคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงเวทีนะคะ แถวข้างหลังเดินตามคุณครูก่อนนะคะ แล้วต่อด้วยแถวด้านหน้าได้เลยนะคะ ผีเสื้อก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์นะคะ หนึ่งแมลงที่เด็กๆมีความชื่นชอบ เพราะว่าปีกของผีเสื้อมีความสวยงาม และสีสันของผีเสื้อก็สวยงามมากเช่นกันนะคะ